การดูเนื้อทำให้เรารู้ว่าเนี่ยมันเป็นของเก่าเป็นพระเก่าที่สร้างทันยุค มันคือการเทียบเนื้อกับของเก่าของโบราณนี่นี่คือที่มาที่ไปของการดูเนื้อ แต่การดูตำหนิจุดนี้คุณจะอ้างถึงอะไร มันมีข้ออ้างถึงไหมอ้างอิงถึงอะไร มันไม่มีส่วนที่อ้างอิงแล้วมันสามารถที่จะเชื่อถือได้เลยในประวัติศาสตร์การสร้างพระนะครับที่บอกวิธีการดูพระมา คุณก็การดูตำหนิจุดนี้ เขาไม่ได้บอกตำหนิจุดว่าพระที่สร้างมานี่ต้องดูยังไงยังไงไม่มีไม่มีจารึกบอกไว้พระแต่ละรุ่นนะครับไอเรื่องตำหนิจุดนี้มันมาได้อย่างไรตำหนิจุด อ่าส่วนใหญ่นะครับก็จะมักจะบอกว่าเขาเล่าว่าต้องมีแบบนี้เขาบอกว่าต้องมีแบบนั้นส่วนที่อ้างอิงถึงที่มีหลักฐานอย่างชัดเจนนี่คือคือไม่มีนะครับจึงคนเขาจึงได้เรียกว่า กลุ่มอุปโลกไงมันมีที่มาที่ไปนะครับ